สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นนาคอสนะผมนาคอสป่าเนาะ โอเคใน rank Commander นะครับผม โอเค เก็บ rank กันยาวๆนะช่วงนี้ ฝั่งข้ามนี่แก๊กหลุดอีกแล้วเนาะก็ค่อนข้างปวดอยู่เนาะแก๊ก แต่ก็ไม่เป็นปัญหาเนาะเพราะผมหยิบนาคอสมานะครับผม ไม่ได้เจอเป็นลินดิสวะโอเคได้อยู่ แต่เรามีโอมาเนาะ ซีซีก็หนักทั้งคู่นะครับ แล้วแวนเราก็หลุดด้วยนะครับ ก็น่าน่าจะมันอยู่ แต่เพื่อนเราไปเวท โอมาน่าจะได้ไหม อีกนิดเดียวเนาะ โอ้โห เจ็บจัด ออกก่อนเนาะ หุยเกือบโดน โอมาเทรดได้เนาะ เฮ้ย โอมาเวอร์จัด โห ต้องไปรับเพื่อนแล้วล่ะอะโหล จริงก็ต้องไปรับเพื่อนแล้วเนาะ โอเค ไม่คุ้มละ โอ้โห ไม่คุ้มละ จริงๆเพื่อน เสียดายนะ กลับบ้านกัน น่าจะไปรับเพื่อนนิดนึง โอเค อันนี้เสียดายจริง เสียดาย เสียดายมาก น่าจะเดินไปรับเพื่อนก่อนนะ หยานกับเมดอะ ผมก็จะไปรับเมื่อกี้นี้แต่ไม่ทันเนาะ โอเค มูราดฟาร์มเนาะ ยัง ยังได้อยู่ โอเค ได้ไม่อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวเอาบนต่อนะครับ เฮ้ย เอาต่อได้นะ หลบปาดเนาะ โอเค สวยครับผม ต่อได้นะ มาต่อดะ ไอ้ต่อ ต่อดาร์กเลยนะผม เพราะนาคอสอยู่ล่าง นาคอสอะไรมูลาด เอาผมหลอนละ เบอร์นะผม เบอร์นะ โอเค นาคอสก็ต้องรีบฟาร์มนะผม คุ้มๆเนาะ คุ้มๆอยู่ โอเค สามตัวเนาะข้างล่าง เดี๋ยวแท็กกลางเลย โอเค อันนี้ตัวนี้ก็ไม่ได้เล่นมันค่อนข้างนานเนาะ แต่ก็ต้องหาจังหวะเข้าก่อน นาคอสผมก็ไม่ได้เล่นมา โอ้โห นานมากนะ ล่างโดนว่ะ โอเค ได้อยู่ อุ้ย สวยเลย สวยเลย ยก โอเคได้อยู่นะครับผม โอเค มูราดอยู่บนเนาะ แต่โอมา โอมาเล่นเถื่อนอยู่ ผมกลับบ้านแป๊บ ไม่ไม่กลับดีมีดูดเลือดนะครับ เอ้ยไหวแล้วนะ โอเคสี่นาทีแล้วเนาะ อยู่ โอเคมาหลอดมาแล้ว ดักโอมาอยู่เนาะ โอมาเล่นเล่นหลัง ตอนนี้มาปั๊ม ล่างสองเราจะโดนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ต้องไปช่วยล่างแล้วโหลเพื่อน โหโดนหนักเลย เฮ้ยแต่เพื่อนเอาต่อนะ โอเคได้อยู่ เกือบเสียล่างนะ เดี๋ยวผมเอาล่างคืนนะครับ เคมาลอดอยู่กลางเนาะ เราน่าจะได้ล่างนะครับ เดี๋ยวผมเอาตีตัวนี้ก่อน เฮ้ยโดนเนียวว่ะ เฮ้ยรอดรอด โอเคได้อยู่ รอดอยู่ โอมาไปบนรัวๆเลยเนาะ โอเคกลางสามตัวนะครับ เฮ้ย เอา เอา โอเค สวย เฮ้ย เอาแก๊กนะ เอ้ย มูราดมา โอเค ได้แก๊กนะครับ โอเคยูโอเคยู ผมไปเอาบนเนาะ เดี๋ยวพยายามทำทำเวฟนะครับผมไม่น่าจะบวกเยอะ โอเคหยาดไปล่างแล้วแล้วน่าจะได้ได้ โอเคได้บนเนาะ โอเคสวยครับ เฮ้ยโอมาเล่นดีวะ จังหวะนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตีป้อมตีป้อม โอเคสวยเนาะ แต่แวนก็ดีแล้วแต่ว่าโดนโดนแก๊กไงเลยเล่นยากนิดนึง โอ้เยอะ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  ถอยมาเอา dark ดีกว่า ช่วยผมตีหน่อย คือเกมเนี้ยแบบ โอมาคือเล่นแบบชิวๆเลยอะ คือแบบไม่โลไม่เพื่อนเลยเนาะไปเปิดป่าค่อนข้างไกลอยู่ เรียบร้อยโดนเฉือนตัวขาด เอ้ยเยอะนั่นอะเยอะอะ ผมทำโอเคทำมอลอดก่อนเลยเนาะมอลมอลอด มอลอดเล่นก็มอลอดคนเล่นไม่เป็นนี่อ่อนมากนะครับ โอเคโอมาไปยื้อสองตัวข้างบนเนาะ สามตัว ต้องออกนะครับผมโอมาไปยื้อให้นะเมื่อกี้นี้ หืมเสียดายจัด เอาได้นะ เพื่อนไม่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาล่างก่อน เยอะนะ ออกนะผมออกเยอะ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 
An ally has been defeated. Onslaught.
หย่านไปบนนะครับผม
Shut down. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอเคแต่เราได้ล่างอยู่
Your team has destroyed a
อุ้ยดีนะแหวนไม่โดนอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เอาให้หยานไป เดี๋ยวผมกลับไปเอาบูก่อนเนาะ โอเคสวยครับต่อไปออกเป็นขีนะ โอเคอยู่กลางห้าตัวเลยเนาะ มอลอดเล่นวะ ย่านเข้า
Legendary. Double kill. Triple kill. An enemy has been defeated.
โอเคได้อยู่ครับผม จบได้ไหมน่าจะจบได้นะประมาณนี้ โอเคประมาณนี้นะผมนาคอสป่าเนาะ จริงๆจริงๆผมก็ยังต้องหัดเล่นนาคอสเนาะจังหวะเข้ามันไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะผมอะ โอเคถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ดูกันเพลินๆนะครับผมเกมนี้ไม่มีสอนอะไรเนาะ โอเคบ๊ายบายครับผม